สปอยตอนที่ 1 เมื่อเราต้องอยู่ในโลกของ BL ในเรื่องรักวายๆผมขอบายได้ไหมครับ สวัสดีครับทุกคนมาพบกับ Pangpon Said อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาสปอยตอนแรกในเรื่องรักวายๆผมขอบายได้ไหมครับ ซึ่งจากคลิปเก่านะครับที่ผมเนี่ยพยายามหาข้อมูลก็สงสัยอยู่เหมือนกันครับว่าตัวละครทำไมถึงชื่อม็อบ พอดูแล้วเนี่ยในหนังก็อธิบายว่าม็อบเนี่ยเป็นการเรียกชื่อตัวเอกนะครับซึ่งเป็นตัวประกอบของเรื่อง คือเหมือนกับว่าเป็นตัวประกอบในโลกของ BL ส่วนตัวละครอื่นๆที่ไม่มีชื่อก็จะเป็น protagonist หรือว่าเป็นนักแสดงนำในเส้นเรื่องวายของตัวเองนั่นเอง ก็เลยวันนี้จะมาขอสปอยตอนที่ 1สำหรับใครที่ดูแล้วก็มาคุยกันนะครับ ประเด็นแรกเริ่มเรื่องนะครับก็คือจะมีตัวละครเอกซึ่งเป็นตัวประกอบในโลกของ BL นะครับหรือว่าหลายๆคนเนี่ยเรียกว่าพี่ชำโดยอาจจะมีความช่ำชองในโลกของ BL นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนอยู่ในโลกของที่แบบว่าผู้ชายรักกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติ และตัวเองเนี่ยก็เป็นแค่ตัวประกอบเป็นชาวบ้าน2สิ่งที่ทำให้เขารอดมาถึงทุกวันนี้นะครับคือความที่เขาเนี่ยเข้าใจโลกนี้ เพราะว่าเขาเนี่ยได้ทั้งอ่านนิยายวายเข้าใจทั้งคนอ่านเข้าใจทั้งคนดู และพยายามศึกษากลเม็ดเคล็ดลับ หรือว่าพล็อตต่างๆนะครับอย่างเช่น ตัวละครบ้านๆตัวละครเฉิมๆจะได้เป็นตัวเอก เพราะว่าดันไปทัชกับคนดูที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้าน ก็พยายามเอาตัวเองเนี่ยออกจากสถานการณ์นั้นนะครับ ประเด็นที่2นะครับน้องชายมาบอกว่าเพื่อนเนี่ยมาสารภาพ ถึงตอนนี้นะครับก็ยังไม่เห็นหน้าเพื่อนที่จะมาจีบน้อง แต่คนเป็นพี่ก็พยายามที่จะดึงน้องออกมา ว่าเป็นเรื่องของมิตรภาพเข้าใจผิดแล้ว แต่ก็รู้อยู่ครับว่าน้องเนี่ยต้องเข้าไปเป็นตัวเอกในเส้นเรื่องของตัวเองที่เป็นวายก็ศึกษาแล้วก็มีความเป็นห่วงน้องไม่อยากให้น้องเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งเราน่าจะได้เห็นในตอนหน้านะครับ ประเด็นที่3ครับหนังยกสถานการณ์ตัวอย่างโดยการใช้คำว่าปะทะกับเหตุการณ์ที่จะนำไปสู่โลกของวายนะครับ ในที่นี้เนี่ยอย่างเช่นมีงานเลี้ยงสังสรรค์ สถานการณ์ที่ส่งเสริมการเป็นวายนะครับคือมีเพื่อนคนหนึ่งครับเมาแล้วก็รอให้ไปส่ง พี่ฉ่ำของเราเนี่ยก็รู้งานครับว่าจะเอาตัวรอดจากเส้นเรื่องนี้ยังไง ต้นเนี่ยก็เอาคนอื่นเข้ามาแทนครับก็จัดการเป็นคนเขียนบทให้เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยไปส่งแทน ซึ่งหลายวันต่อมาสุดท้ายเนี่ยสองคนนี้ก็คือเหมือนมี something กันบางอย่างนะครับ แล้วต้องบอกกันเลยครับว่าใครที่ชอบซีรีส์ญี่ปุ่นอย่าง Cherry Magic ถ้า 30 ยังซิงจะมีพลังพิเศษ น่าจะชอบเรื่องนี้ครับ เพราะว่าโทนแล้วก็จังหวะ comedy ญี่ปุ่นเนี่ย ดีมากๆ แต่ก็ยังไม่ขอตัดสินนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเป็นการเซตจักรวาลซีรีส์ยังไม่มีพระเอกออกมานะครับ ความฟินเนี่ยก็คือยังวัดกันไม่ได้เนาะตัวซีรีส์รักวายๆผมขอบายได้ไหมครับ เห็นทาง Official ของ WETV ประกาศออกมาแล้วว่า WETV เนี่ยดูได้ครบทั้ง 4 ตอน ก็น่าจะมีตอนประมาณนี้นะครับ ตอนละประมาณ 30 นาที ซึ่งเป็นซับไทยที่ไม่มีพากย์ไทยนะครับทาง WETV ตอนนี้เลย แล้วจะบอกว่ายังมีอีกหลายๆ detail นะครับในเรื่องที่อยากให้คนที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยลองไปดูแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับว่าถ้าตัวเองเนี่ยหลุดเข้าไปอยู่ในโลกของ BL จะเข้าไปเป็นตัวละครไหน ลองแต่งบทที่ตัวเองอยากเล่นลงมาในคอมเมนต์กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ